อะไรดำ ไม่มีดำ
ตอนนี้เราอยู่หน้าร้าน Fashion Shoe by นิตินันนะคะ จะเป็นร้านขายรองเท้า แต่วันนี้เขามี สินค้าตัวใหม่น่าสนใจ จะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้หน้าหนาวแล้วนะคะ ยังไงก็ยินดีต้อนรับนะคะ ลมหนาวปีนี้นะคะ ยังไงก็เพื่อนๆ แวะเวียนกันมาได้ เสื้อหนาวที่นี่ราคาไม่แพงค่ะ เป็นของใหม่นะคะ ส่งเป็นสินค้าส่งออก ซึ่งเขาคัดมาโดยเฉพาะเลยนะคะ ตัวละ100 บาทเองนะคะยังไงเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่เจ้าของร้านกันถึงที่มาที่ไปของเสื้อแจ็คเก็ตสวยๆเหล่านี้กันนะคะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่เจ้าของร้านนะคะ สวัสดีค่ะ เสื้อแจ็คเก็ตต้อนรับหน้าหนาวนี้นะคะ
หน้าหนาวครับครับใช่ครับ
ทำไมถึงราคาถูกจังเลยล่ะคะพี่
เพราะอันนี้เป็นของเกาหลีฮะ
เป็นสต็อกเหรอคะ
ของสต็อกเกาหลีฮะของสต็อกค้างปีครับ
อ๋อเป็น อ๋อก็เลยเอามาเซลล์
ครับ ครับมาเลยมาเซล
และจะมีไซส์คละไซส์ไหมคะคละไซส์
มันมีตั้งแต่ไซส์ เบอร์90ก็คือไซส์เบอร์ S
อืม
ฮะไปถึงไซส์ใหญ่เลยเบอร์110ก็คือ 3XL
อือหือ
ครับไซส์มีฮะต้องเลือกดูได้เลยครับ
ไซส์มีเลยนะคะ คน ขนาดไหนมาได้เลยมาเลือกแบบมาเลือกแบบ
ครับต้องมาดูได้ ครับ
ว่าอันไหน มันไอ้พวกนี้มันไม่หนาวมากไม่หนาวมากใช่ไหมคะไม่หนาวมาก
ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นชั้นเดียว
ฮะจะเป็นเหมือนกับกันลมก็ได้นะคะ
ครับ ถ้าเป็นการลมฮะ ก็เหมาะสำหรับกันลม
แล้วยังมีราคาพิเศษกว่านี้ไหมคะพี่ ถ้าเขาซื้อหลายๆตัวอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ซื้อหลายตัวก็ต้องดูฮะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วพวกนี้มันกำไรน้อยครับ
ใช่เพราะว่าถูกแล้วนะคะ
ครับ
ตัวละ 100 เดียวเอง
ครับราคามันถูกแล้ว
อยากให้พี่เชิญชวนเพื่อนๆค่ะตลาดร้านของพี่อยู่บริเวณไหนคะ
อยู่ในตลาด
สันเรียม
ดาบน้ำขันเรียนครับ
ฝั่ง
ฝั่งใต้ครับ
ใต้นะคะอยู่
ครับ อยู่บริเวณฮะใกล้กับทาง
กระต่ายน้อย
จุดของกระต่ายน้อยครับครับขอเชิญนะครับ
ขวัญเรียมฝั่งใต้นะคะ เข้ามาทางรามคำแหง187ยังไงแวะเวียนกันมาได้ต้อนรับลงน้ำด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะพี่
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ